วันนี้เราอยู่กับเกม Brotato นะคะ Brotato ก็เป็นเกมแนว เคยมีคนถามว่ามีเกมแนวไหนคล้ายกับ Twilight Survival ไหมก็จะบอกว่าเป็นเกมนี้แหละ เกมนี้แหละที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะแบบมี character ให้เราเลือกนะคะ ก่อนเริ่มเกม ก็จะมีแบบ character mutant กลายพันธุ์นะคะก็บวก 66 EXP to level up บวก 50% price ก็คือจะมีเรียกได้ว่าจะมี status ที่มีทั้งบวกและลบอะประมาณนั้น จะมีหลายตัวให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกเอาตามความชอบใจ แต่ว่าปอรู้สึกว่าปออยากลองเล่นเนี้ย บวก 15 harvesting แล้วก็ค่าสีแดงคือบวก 50% item price ก็คือราคาไอเทมเพิ่มขึ้น 50% ปะ เดี๋ยวเราลองดู แล้วก็จะมีอาวุธเริ่มต้นที่เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายชิดนะคะ หรือว่าจะเป็นสายไกล รวมไปถึงมีแบบเป็น elemental ด้วยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับเวทอะไรประมาณนี้ปอก็จะเล่นสายไกล เล่นรีวอลเวอร์ วูฮูบวกอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ 100%แล้วเป็นรูป เนี่ย มันก็จะแบบประมาณเนี้ยแนวเดียวกับ Twilight Survivor เลยนะคะ แต่แค่แบบภาพเข้าใจง่ายกว่า ปอใช้คำนี้ได้ไหม แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่แบบเล่นเพลินๆแล้วก็จะมี Level Up ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ แบบเลือกเพิ่มเกราะเป็นรูปนม เพิ่มนม <laughs> ปออยากได้อันเนี้ยเพิ่มนมแล้วลดพุงอ่ะ มีไหมก็จะมีแบบเพิ่ม max HP Life Steal ก็คือดูดเลือดเพิ่ม damage เดี๋ยวเราเพิ่ม damage ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะมีของให้เรา เราก็สามารถ combine ปะหลอมรวมได้นะคะ ตีบวกตีบวกว่าสั้น ปอจะอ่านคอมเบียงตลอดเลย แล้วก็ go wave 2 เกมเบื้องต้นยังไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่ว่าตัวภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไร มีแต่ปอที่ไม่เข้าใจเอง แล้วในแมปมันก็จะมีต้นไม้ให้เก็บนะคะ ก็จะได้ทรัพยากรที่เยอะขึ้น อ๋อ ปอเข้าใจคำว่า harvesting แล้ว อาจจะหมายถึงการเก็บของปะ รวบรวม เพราะว่า harvest มันแปลว่ารวบรวมปะ ใช่ปะ อันนี้เราจะเพิ่ม damage เหมือนเดิมนะ แล้วก็พวกไอเทมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเกรดด้วยนะคะ แบบเป็นสีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีแดงอะไรตามประมาณเนี้ย ก็เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปเลย เราเป็นสายปืน สายปืน แล้วก็จะมีไอเทมจะแบ่งเป็น2อันนะคะ จะเป็นไอเทม support กับอาวุธ พูดง่ายๆก็คือเป็นไอเทมสวมใส่กับอาวุธ แล้วก็คือประเด็นคือดูดิ ตัวละครเราเห็นป่าวว่ามันมีแบบใส่ชุดใส่อะไรด้วยอะมันก็ไม่ได้ทำออกมาลวกๆนะ ถึงภาพมันจะดูทำออกมาลวกๆก็เถอะ ปืนช็อตไฟฟ้า stun gun เนาะ ไม่ใช่สิ มันเป็นปืนที่ปอชอบใช้ใน Animal Party อะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม damage เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมี Revolver เดี๋ยวปอจะซื้อ Revolver ไว้นะ เพราะว่าเราใช้ Revolver เป็นหลักใช่ปะล่ะ มันสามารถล็อกได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราแบบอยากได้ item ชิ้นนี้ แต่ว่าแบบเรายังไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถล็อกได้ เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันแบบเพิ่ม max HP เพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ย เราก็ล็อกเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาซื้อ แต่ละ wave มัน เป็นเรื่องของเวลานะคะ ก็คือจะมีระยะเวลากำหนดว่าแต่ละ wave จะใช้เวลาเท่าไหร่ เห็นปะ5วิ 4วิ 3วิ ต่อให้มอนไม่หมดใช่ปะ คือพูดง่ายๆ คือเราต้องเอาตัวรอดในระยะเวลาที่กำหนด ใช้คำนั้นละกัน อันนี้เราจะบวก attack speed ละกันนะ เนี่ย เห็นปะ item ที่เราล็อกมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็ซื้อ ปอจะพยายามซื้อรีวอลเวล2ว่ะไม่ทันมอง ปอจะพยายามซื้ออันที่มันไม่มีลบนะคะ เพราะว่าเราลบกับตัวละครหลักที่เราเลือกมาแล้วไง เราก็พยายามจะแบบคิดบวกเข้าไว้ มันเพลินดีนะ 69 บาท เล่นฆ่าเวลาได้เพลินๆ แล้วก็เกมก็ไม่ได้กินสเปคมากมายด้วย แต่ปอยังสงสัยอยู่เลยอะว่าเงินตรงเนี้ยเห็นไหมคะว่าแบบเราเอาไปทำอะไร ปอที่ ปอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเอาเมาส์ <laughs> เมื่อวานนั่งเล่นทั้งวันเลยนะ แต่ปอเพิ่งรู้ว่าพอเอาเมาส์ชี้แล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะคำอธิบาย item มาให้ด้วย อ๋อ เขาบอกว่า material วัตถุดิบไหนที่เราไม่ได้เก็บอะค่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นเงินแล้วมันก็จะเอาไป drop ในด่านต่อไป โอเค เข้าใจได้ เราก็จะเพิ่ม damage ด้วย attack speed ละกันเฮ้ย บวก 45 เลนอันเนี้ยเห็นปะคะ เป็นของสีม่วงเราก็จะซื้อไว้นะคะ แล้วเมื่อกี้เราล็อก Revolver ไว้ใช่ไหม แล้วเราก็มาตีบวก กลายเป็นของสีม่วงทะแนว piston gun อันนี้ก็จะมีแบบได้ของ drop ตาม map ด้วยนะคะ ถ้าเราเกิดว่าเราไป ความจริงถ้าเกิดเป็นของ drop ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เดี๋ยวจบด่านแล้วมันก็เก็บของมันเอง แต่ว่าพวก material อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเก็บ ซีวี เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นของที่เราเก็บมานะคะปอเราก็จะเลือกว่าเลือกจะใส่ก็ได้หรือว่าจะขายก็ได้ อันนี้ปอจะใส่ละกันเพราะว่า-1 armor มันผูชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรเราก็มาเลือกอันนี้ <laughs> กลับมาเท่าเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น slingshot อันนี้ปอว่ารู้สึกว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงว่ะ บวก 15 material ถ้าเกิดว่าคุณเก็บกล่องปะใช่ปะ คำนั้นแปลว่ากล่องปะลบ speed 1% ถามว่าคุ้มไหมมันก็ได้อยู่นะ เราสามารถ reroll ได้นะคะ ถ้าสมมุติแบบว่าของไม่ถูกใจปอ reroll ให้ดูแล้วกัน นี่ ก็จะมี อันนี้เป็น item melee นะ อันนี้อีกแล้วบวก attack speed เราสามารถเก็บมาเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบคูณ2เลย เนี่ยกล่อง พยายามเก็บของที่ตกในด่านด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินไปซื้อของนะ อันนี้คือ item ที่เราเก็บได้นะลบ 3% attack speed attack speed attack speed เรามีเท่าไหร่ มี 30ถามว่าคุ้มไหม แต่พอมันบวก melee อะบวก อันนี้เป็นบวก damage สายชิดนะคะ แต่ว่าเราเป็นสายไกลไง งั้นเราก็ ริมพันกัน เราเป็นสายไกลนะ เพราะฉะนั้นเราจะ reroll Shader การกับ Explosive เป็นปืนที่แบบระเบิดเหรอ รู้สึกไม่คุ้นเลยนะ ตอนนี้ armor เราติดลบนะคะ speed เราก็ติดลบด้วยเหรอ โอ้ย เอาไงดีวะ เอา reroll ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ ลบ 5% damage ตอนนี้ แต่ว่ามันบวก Elemental Damage เราไม่ค่อยจะมี Elemental เท่าไหร่ เราเป็นแบบปืนล้วนเลยอะ ปืนล้วน Slingshot เดี๋ยวเราขายไปสักอันแล้วเราซื้อสลิงมาเก็บไว้แล้วกัน เอ๊ะ pistol สีฟ้า เฮ้ย อันนี้บวก range เฮ้ย อันนี้ดีนะ มันบวกไป HP แต่ลบ regeneration HP regeneration ของเราตอนนี้0นะ ถ้าเกิดว่า you regenerate 1 HP every 99 second 0.01 HP ต่อวินาที ว้าว เดี๋ยวปอลองซื้อมาดิ 0 HP every 5 second ก็บอกไปเลยว่าไม่เด้ง บอกไปเลยว่าเลือดไม่เด้งจะง่ายกว่า ดูตัวละครเราเปลี่ยนไป แต่ละ wave นะคะ monster มันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มันมี DLC ด้วยอ่ะ ปออยากได้ DLC อ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้มีโอกาสได้ของนะ พยายามตี เฮ้ยกอง โห ของดีที่นาโอ้ย ใส่อย่างนี้ต้องใส่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีอะไรที่ติดลบด้วย มี armor ติดลบ มี speed ติดลบ มี regenerate ติดลบ โอเค เดี๋ยวเราYou regenerate 1 HP every 2.65 second ต่อวินาทีนะคะ รีขึ้นมา 1 2 2.65 วินาที รีเลือด 1 โอ้คุ้มชิบหายไวป่วง ของดีอย่างนี้พี่เก็บไว้ใช้เถอะ อันนี้ก็จะเป็น melee นะคะ แต่ว่าเป็น melee สีม่วง เอาไว้ซะหน่อยปะล่ะ หรือว่าล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน ใช้ laser gun 2อยากได้อันเนี้ยล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน <laughs> ล็อกไว้ก่อนนะ -2 range damage อันนี้คือ range damage แต่ว่าบวกคีนะ บวกคี 10% กับบวก elemental damage เรา แต่อันนี้ก็เป็น elemental นะ งั้นเราซื้ออันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ หมดตูด อันนี้เราล็อกไว้ก่อนนะอุ้ย ลบ 5% item price ราคาของลดราคา 5% นะคะ เห็นสายฟ้าที่มันจี๊ดๆอยู่บนหน้าจอปะอันนี้คือเป็นผลของ Elemental นะคะ ของดาบที่เราเพิ่งซื้อมาดาบสีม่วง อันนี้เป็น melee damage ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปอัพ damage เพิ่ม อันนี้ก็จะ โอ้ SMG เวล3สุดยอดไปเลยงั้นเดี๋ยวปอขายอันนี้ทิ้ง แล้วก็ซื้อ SMG นะ แล้วก็ขายอันนี้ทิ้ง ซื้อ laser gun นะ ถามว่าทำไมปอรีบขายจัง เพราะว่าเราเวลาเรา reroll เราจะได้คุ้มๆไง get ปะ เราแบบมันจะได้ของโผล่มา4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ เราก็จะเพิ่มต้นไม้ที่ drop ในด่านมากขึ้นนะ แล้วน้องหัวฟูตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ ดูตัวละครปอมมันหัวฟู น่ารักเนาะ ก็จะได้ Back HP มา ได้นะ คุ้มแลกอยู่ Revolver Level 2 ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ ซื้ออันนี้นะ เดี๋ยวล็อกอันนี้แล้วเดี๋ยวเรารีแต่แล้ว laser gun อ่ะ สีม่วงแล้วนะคะ เราก็รี บวก8 damage Special Enemy Appear เอามา อันนี้บวก Attack แบบ Attack Speed 10% ตอนนี้เรามี Attack Speed เท่าไหร่ Speed คือความเร็วเคลื่อนที่นะคะ ส่วน Attack Speed เป็นความเร็วที่เราใช้ยิง ใช้ต่อสู้อะค่ะ แล้วก็ลบ2 damage เปอร์เซ็นต์เฮ้ย ได้อยู่ คุ้มคุ้ม เราต้องพยายามเทียบ status อยู่ตลอดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปอัดส่วนใดส่วนหนึ่งเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวตัวเรากาก ไหนต้นไม้วะ ปอแบบ เอาเลสปอนต้นไม้มาตั้งเยอะ เฮ้ยกล่องกล่องกล่องปออยากได้กล่องนี่แหละที่ปอเอาต้นไม้มาเยอะๆเพราะมันมีโอกาส drop กล่องเว้ย อันนี้ก็จะเป็นบวก2 armor นะ แล้วก็ลบ 3% damage ทำไม damage เรามันเริ่มแบบลบเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ แต่ว่าคุ้มอยู่เพราะเรามี 72 เพิ่มคีย์ เพิ่ม elemental นะใส่ บอกว่าเราเพิ่มถึกไหม เพราะว่า elemental damage เราแบบเรายังไม่ได้หนาจ๋าขนาดนั้นอะ โอ้ เอาอะไรดี เอาอะไรดี บวก 3% range damage range damage ของเราตอนนี้เท่าไหร่ ดูสิ โอ้ 4เองเหรอ โอ้โห โอ้ Attack speed ก็น่าสนใจ หรือว่าบวกหลบหลีกดี dodge ก็หลบหลีกนะ บวก 15% ตอนนี้ Attack speed เราเท่าไหร่ 40 ก็ได้นะ เอาอันนี้ดีกว่า Slingshot เอ้ย สีม่วง 25% chance to deal 2 damage to random enemy อ๋อ 25% ที่เราจะ เพิ่มทำ damage ใส่ศัตรูบางตัวนะคะ เมื่อไหร่ที่มีศัตรูตาย อ้าว Revolver level 2 Piston Gun เฮ้ย แต่อันนี้มันบวก 130 เฮ้ย ซื้ออันนี้ดีกว่า ลบคี 4% เลยเหรอ โห 4 เลยเหรอ แต่ว่ามันก็เพิ่มเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราเอาคีหายไปสัก 2% จะเป็นอะไรไป อันนี้บวก lifesteal เอ้ย บวก lifesteal บวก lifesteal อันนี้เหมือนจะเพิ่มดูดเลือดนะคะ แต่ว่าลบ harvesting ขอนิยามคำว่า harvesting หน่อย จะได้รับวัสดุ 31 ชิ้นและค่าประสบการณ์ เมื่อจบรอบ เพิ่มขึ้น 5% เอาไว้ก่อนละกัน อันนี้เพิ่ม 50% ลบ Life Steal 2 Life Steal เราปกติ เป็น 0 นะ เราจะยอมแบบไม่ดูดเลือดเลยหรือเปล่า แล้วก็เพิ่ม EXP เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ melee damage อยู่แล้วนี่ ใช่ไหม เก็บไว้ เก็บไว้ เหมือนโซโลที่ทำตัวเป็นแม่ป้า ใส่แว่น ใส่แมส หัวเขียว ปอเคยลองเล่นแบบอัด damage ล้วนเลยอะแบบว่าไม่สนเกราะไม่สนเลือดไม่สนห่าอะไรเลยอะเอาแต่ damage ล้วนๆเลยสรุปคือยิงมอนเข้าแต่ตัวตาย ปอเลยแนะนำให้ balance status นะ แต่ก็มีบางอันที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แบบว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงพอๆกับภาษาไทยเลย อันนี้ก็เป็นของที่เราได้มานะคะลบ 5% damage บวก 1% for every permanent แล้วก็ เพิ่มความเร็ว บวก 2 เพิ่มอันนี้เป็นเพิ่ม speed คือเพิ่มการเคลื่อนที่นะ เอาไหม แต่ว่ามันลบ5 damage เลยนะ คุ้มเหรอวะ คุ้มเหรอวะ ไม่คุ้มอ่ะ ขายดีกว่า 56 บาทไอ้บวก Elemental Damage จัดไปดิ ไปแนว เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะ อันนี้เราล็อกไว้ด้วยเหรอ ไม่ได้ล็อกไว้นี่ อันนี้ก็เป็น Alien Eye ชุด 6 Alien Eye around your every ก็คือยิง 6 Alien Eye ไปรอบๆตัวนะคะ ทุกๆ 3 วินาทีทำเป็น damage 36% ก็ได้นะ มันอยู่ในหมวดหมู่ของสวมใส่ด้วยไง Burning Activate 20% อันนี้เป็น Burning เหรอ แต่ว่าเราเป็น ลบเลนเหรอ ไม่คุ้มว่ะ เฮ้ย เอา Dodge ออก Dodge 0ตอนนี้ เฮ้ย อันนี้ Pick up range อันนี้เก็บไกลขึ้น อันนี้เป็น melee แต่เป็นของสีม่วง 1 บวก 1 HP from consumable บวก 1 HP จากวัสดุ จากของใช้ ถ้าเกมนี้มันมีของใช้ด้วยเหรอวะ เอาต้นไม้เยอะขึ้นดีกว่าต้นไม้ของพ่อง ล็อกไว้ก่อนละกัน มันไม่เสียอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือเพิ่มต้นไม้ในแมปอ๋อดู alien ball เป็นลูกดำๆนะ แต่ยิงไม่โดน แม่งอาลาวจริงๆ อาลาวแบบไม่โฟกัสอะไรเลยอ่ะ อุ้ยมอนเลิกยิงไม่เข้าแล้วนะ มีความถึกอยู่นะ โอ้เลือดลดแล้วโอ้โหเลือดลดรัวๆจอแดง แดงแป๊ด โอ้โหบวก HP 1เมื่อไหร่เลือดกูจะเต็ม3 วิอดทนไว้ Brotato คุง อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรารีไซเคิลเราก็จะได้รับ material เพิ่มขึ้น 35% นะใส่ไว้ เฮ้ย อันนี้จะเป็นแบบเรียก turret ออกมาเพื่อทำการยิงมอน ใส่ไว้ อ๋อ อันนี้จะเสกของขึ้นมา อ๋อ ไอ้ crate นี่คือไอ้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆมันไม่ใช่กล่อง เอามาก็ได้ เราไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว เฮ้ย peacock บวก 50% enemy damage 50% เลยเหรอ แลกกับ EXP ที่เราจะได้รับปอว่าไม่ไหวว่าเจ็บเกินไปนะ เจ็บเกินไปมุ้ย เออปอคาใจคำว่า engineering คล้ายๆกับเพิ่มการโจมตีของสิ่งก่อสร้าง น่าจะมา combo กับอันเนี้ย มา combo กับ turret อะปอว่า ซึ่งปอก็ยังไม่ได้คาดหวังผลขนาดนั้น เดี๋ยวเราดู SMG กัน เค้ก Max Damage Max HP แล้ว luck อะ luck เพิ่มอะไรวะ อ๋อ เพิ่มอัตราการ drop บวก8เลยเหรอ ล็อกไว้ก่อนก็ได้อะ <laughs> แลกกับ Elemental Damage 1ก็โอเคอยู่นะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย อันนี้คือ turret นะคะ ที่เราอัพมา turret มันมาช่วยเรายิง แต่ต้องเป็นแบบในระยะเท่านั้นนะ ที่กอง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  เห็นขวาบนไหมคะ มันจะมีบอกนะว่าแบบว่าเราอัพเลเวลไปกี่เวล เราเก็บกล่องได้กี่กล่อง ที่ปอถามว่าเห็นขวาบนไหม เพราะปอจะบอกว่าตอนแรกปอไม่เห็น เฮ้ย รันลอสเอาปอตายเหรอ โอ้ อันนี้เราก็จะมีแบบสถิติของที่เราเก็บมา โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเกมแนว Twilight Survivor ที่หลายๆคนเคยถามปอไว้นะคะ ว่ามีเกมแนวนี้ไหมก็จะแนะนำเป็น Brotato เนี่ยค่ะ ก็คือมันเล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆ แล้วปอก็รู้สึกว่าสนุกกับมันอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานปอเล่นทั้งวันเลย ตอนนี้นะคะปอก็อยากจะฝากพอดแคสต์ของช่องปอไว้ด้วยนะคะ เป็นประสบการณ์ต่างๆที่ปอประสบพบเจอมาไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเจอหรือว่า แบบเพิ่งเจอครั้งแรกหรือว่าเคยเจอมาหลายครั้งแล้วปอก็จะพยายามแชร์ประสบการณ์ในมุมมองของปอให้ฟังนะคะเผื่อจะเป็นพลังบวกแนวลบให้กับใครสักคนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งปออยากจะหัดพูดด้วยเพราะว่า หลายคนเห็นในหลายๆคลิปของปอก็จะเป็นคนที่พูดเร็วพูดไม่มีจังหวะจากคนสู่ปลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนบางทีเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะปอก็อยากจะหัดพูด แบบ อยากจะปรับบุคลิกการพูดของตัวเองอะค่ะก็เลย พยายามทำพอดแคสต์ขึ้นมาก็ขอกำลังใจมาณที่นี้ด้วยนะคะโดยคลิปแรกของปอนะคะจะเป็นประสบการณ์การผ่าฟันคุดครั้งแรกในชีวิตนะคะแล้วก็ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ครั้งสุดท้ายนะคะก็สามารถไปรับชมกันได้แต่ว่าคลิปนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่า อาจจะพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นแบบแก้มป่องๆเลยอยากได้ผู้หญิงแก้มป่องก็ผ่าฟันคุดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะปอจะมาแนะนำเกมอะไรอีกก็ติดตามกันได้นะคะบ๊ายบาย